วันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2022 นะครับ ในวันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ แต่ว่าเราก็ ถวายบูชาขอบคุณร่วมกัน และขอพรจากพระเจ้าร่วมกันในเช้าวันนี้นะครับ แม้ว่าเป็นวันสุดสัปดาห์ และวันนี้เป็นวันระลึกถึง นักบุญในยุคสมัยของเรานะครับ ก็คือ นักบุญพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่2พระนามเดิมว่าคาโร วอยตีวา พระองค์ได้รับเลือกเป็นพระสันตะปาปาตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 1978 นะครับ และสวรรคตในปี 2005 ก็มีพระชนมายุถ้าพระองค์ได้ อยู่กับเราจนถึงปัจจุบันพระองค์ก็มีอายุ 102 ปีนะครับ เพราะวันคล้ายวันประสูติของพระองค์นั้นก็คือวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 1920 นะครับ เราคุ้นเคย กับพระสันตะปาปา จอห์นปอลที่2เพราะว่าอยู่ในยุคสมัยของเราและที่สำคัญสุดเรายังจำภาพที่ ติดตึง ตาของเราจนถึงวันนี้ไม่รู้เลือนนะครับ ก็คือเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จมาเยือน ประเทศไทยในปี 1984 ในวันที่ 10 กับ 11 พฤษภาคมแม้จะสั้น 2 วัน แต่ก็เป็น ประวัติศาสตร์ครั้งแรกในโลกทีเดียวไม่ใช่เฉพาะแต่ประเทศไทยนะครับที่เสด็จเยือนประเทศไทยเราคงจำภาพนี้ได้ ฉะนั้น ประวัติต่างๆของประวัติ ของพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่2นั้นเราได้ยินครั้งแล้วครั้งเล่า พงมาจากประเทศโปแลนด์ แต่ว่าเราก็ จะมาทบทวนกันอีกทีหนึ่งแต่บางคนก็อาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมเรามาฉลองวันนี้วันที่ 22 ตุลาคม ก็เนื่องจากว่า พระองค์ได้รับการสถาปนาขึ้นในเป็นสมณสมัยของพระองค์คือเป็นสันตะปาปาขึ้นดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการก็คือวันที่ 12 ตุลาคม 1978 นะครับ เป็นผู้ สืบตำแหน่งแทนพระอัครสาวกเปโตร ยืดยาวนานมาเป็นองค์ที่ 264 นะครับ แล้ว 265 ก็คือเบเนดิกต์ที่ 16 แล้ว 266 ก็คือพระสันตะปาปาฟรานซิสในยุคปัจจุบัน เราเพียงแต่มาทบทวนกันแล้วกันนะครับวันนี้ว่าเกี่ยวกับพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่2ใน สมณสมัยของพระองค์นั้น พระองค์ เป็นพระสันตะปาปายาวนานถึง 27 ปี ในระหว่าง 27 ปีนั้นพระองค์ได้เดินทางออกจากประเทศอิตาลี เพื่อไปเยือนประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ นี่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญถึง 95 ครั้งเลยนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าไป อภิบาลเยี่ยมเยือนอภิบาลถึง 95 ครั้งที่เดินทางออกนอกประเทศอิตาลี และถ้าเดินทางไปอภิบาลในประเทศอิตาลีเองก็ 142 ครั้งนะครับ และเอกสารต่างๆที่สำคัญสำคัญ หรือว่าสมณสารต่างๆนั้นพงได้เขียนจำนวนมากทีเดียวนะครับ เช่นสมณสารเวียนหรือเราเรียกว่า Encyclical เขียนถึง 14 ฉบับ แล้วก็ยังมีสมณสารเตือนใจอีก 13 ฉบับที่พระองค์ได้เขียน และยังมีสมณธรรมนูญที่สำคัญอีก 11 ฉบับ ซึ่งเป็นกฎหมายเลยนะครับ และนอกนั้นเป็นประเภทสมณลิขิต อีก 42 ฉบับ และพระองค์ได้พิมพ์หนังสือที่ประพันธ์โดยส่วนพระองค์เองอีก 3 เล่ม ในช่วง สมณสมัยของพระองค์นั้นพระองค์ได้สถาปนา บุญญาราศีถึง 138 ครั้ง และทำให้เกิดบุญญาราศีใหม่ ถึง 1,310 องค์ ทั้งนี้รวมถึงบุญญาราศี ของเรานะครับ มรณสักขี 7 องค์ณสองคอนด้วย แล้วรวมทั้ง บุญญาราศีคุณพ่อ นิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงด้วยนะครับ และในช่วงสมณสมัยของพระองค์นั้นยังได้สถาปนา นักบุญ คือถึง 48 ครั้ง ทำให้เกิดนักบุญใหม่ๆในศาสนาจักรถึง 469 องค์ และยังมีการประชุมที่ปรึกษาคาร์ดินัล ถึง 8 ครั้งนะครับ เป็นการเลือกคาร์ดินัลใหม่ แล้วสถาปนาพระคาร์ดินัลใหม่ๆ ถึง 201 องค์นะครับ ทั้งนี้ก็รวมทั้งพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชูด้วย ในยุคสมัยของ พระสันตะปา คาโร วอยตีวา และยัง พงได้เป็นประธานนั่งประชุมซีนอด นะครับถึง 15 ครั้งทีเดียว และในเราเห็นว่าทุกวันพุธนี่ที่วาติกันจะมี เรียกว่าการสอนคำสอนหรือว่าการเข้าเฝ้าแบบทั่วไป ในตลอด 27 ปีนั้นมีคนขอเข้ามาเข้าเฝ้าแบบทั่วไป นั้นเกือบ 17 ล้านคนเลยนะครับ ก็คือ 16 ล้าน7แสนคนโดยประมาณเลขกลมๆ แล้วพงได้สอนคำสอนในที่สาธารณะคือวันพุธเนี่ยทุกวันพุธก็ประมาณเกิน 1,000 ครั้ง และก็ยังมีนอกนั้นมีการเรียกว่าผู้แทนภาครัฐนี่ ได้ขอเข้าเฝ้าพระองค์นั้น ถึง38ครั้ง แล้วก็ ในตลอดระยะเวลานั้นก็ มีผู้แทนภาครัฐ ประเทศต่างๆเนี่ยถึง เข้าเฝ้านี่ จำนวนมากนะครับแล้วโดยเฉพาะผู้นำของประเทศต่างๆที่เป็นว่าประธานาธิบดีหรือว่าประมุขของประเทศต่างๆมีผู้เข้าเฝ้าถึง690ครั้งทีเดียว นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นประเภทนายกรัฐมนตรีของประเทศต่างๆก็มีเข้าเฝ้าพระองค์ถึง226คน นะครับ นี่แหละครับเป็น เรียกว่า สรุปอย่างผลงานสิ่งต่างๆที่พระสันตะปาปา จอห์นพอลที่2ได้กระทำมากมายเป็นภาษาปาเองที่เปิดพระศาสนาจักรอย่าง กว้างขวางไปทุกวัฒนธรรมอย่างเหลือเชื่อและเรารู้จักเกี่ยวกับวาติกันดีเกี่ยวกับ บทบาทภารกิจของสันตะปาปาดีก็เพราะภาษาปา จอห์นพอลที่2นี่แหละ โดยเฉพาะจากประเทศไทยนี่เดิมทีเราจะ ไม่รู้จักพระองค์เท่าไหร่คือแม้กระทั่งพระสันตะปาจอห์นที่23ได้เปิดพระศาสนาจักรก็จริงนะครับแล้วก็เปาโลที่6เปิดสู่ทุกวัฒนธรรมแต่ยังใช้เวลาขึ้นมาแล้วก็ เนิ่นนานมาถึงจอห์นปอลที่1จอห์นปอลที่2แล้วก็เราจะรู้จักดีที่สุดแล้วจนมาวันนี้มาถึงพระสันตะปาฟรานซิส เราจะเห็นว่าในยุคนี้พระศาสนาจักรนั้น ก้าวหน้าอย่างมากมายทีเดียวก็เพราะว่าเรามีพระสันตะปาที่ เป็นผู้แทนของพระเยซูคริสต์ที่มองเห็นได้บนโลกนี้ และพระสันตะปาจอห์นปอลที่2ได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญก็โดยพระสันตะปาฟรานซิสนั่นเองในปี 2014 ผมพ่อก็สรุปเนื้อหาสาระของเกี่ยวกับ พระสันตะปา จอห์นปอลที่2ในฐานะที่เป็นนักบุญ ที่เป็นยุคสมัยของเรานะครับเพื่อเราจะได้ ภาวนาวอนขอพระพร จากพระองค์ให้ช่วยเราให้เป็นคริสตชนที่มีคุณภาพ เป็นคริสตชนที่เปิดไปสู่ผู้อื่นนำข่าวดีไปสู่ผู้อื่นทำให้ชาวโลกได้รู้ถึงพระวรสารมากยิ่งขึ้น และนี่เรามี พระสันตะปาที่อยู่ในยุคสมัยของเราเราสมที่จะได้เป็นนักบุญนะครับ ก็เมื่อพระองค์วันที่สวรรคตนั้น หลายคนก็ตะโกนว่าซังโตซูบิโตก็หมายถึงว่าเป็นนักบุญทันทีทันใด ขอให้พระองค์ได้รับการสถาปนาขึ้นในทันทีทันใดนะครับและนี่ก็เป็นสาระที่พ่อมาสรุปให้ฟัง วันนี้เราวอนขอพรพระเจ้าด้วยกันไม่ว่าจุดประสงค์ใดๆนะครับ ต่อพระสาปาจรปอนที่สองที่เป็นนักบุญท่ามกลางชาวเรา และก็มั่นใจว่าพระองค์นั้นรู้จักประเทศไทยดีแม้เยือนสั้นๆแต่พระองค์ก็รักและก็คิดถึงประชากรของพระองค์ทั่วโลกนะครับ วันนี้เราก็ฟังพระวจนะของพระเจ้าต่อไปจากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเอเฟซัส เมื่อวานนี้เราได้เน้นย้ำถึง นักบุญเปาโลขออย่างเดียวขอว่าให้พระศาสนาจักรนั้นมีเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วหลายคน ก็ต้องเห็นความสำคัญว่าพระคุณของพระจิตที่ช่วยให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นเป็นเช่นไร แต่ทว่า ก็ยังมีคริสตชนหลายคน ก็กลัวว่านะครับ ถ้าเราทำผิดแล้ว เราจะเป็นพยานถึงพระองค์ไม่ได้เพราะเราเป็นคนบาปเรามีความอ่อนแอ เราไม่สมควรที่จะเป็นคริสตชน นะครับฉะนั้นบางคนก็รู้สึกโอ้ยฉันจะเป็นคริสตชนต่อไปได้ยังไง เพราะมีคนอื่นดีกว่าเราเยอะ ฉะนั้นวันนี้พระเยซูคริสต์ก็ให้คำตอบนะครับพระองค์ก็ตอบว่า พระองค์นั้นเป็นผู้สร้างพระศาสนาจักรก็คือเหมือนเราเสมือนเราเป็นส่วนหนึ่งในกายของพระองค์ ฉะนั้นการที่ปัจเจกบุคคลนั้น มุ่งหมายที่เราต้องมุ่งให้มีเป็นความรักอันเดียวกันสู่พระองค์รักกันและกันอันนี้เปาโลเน้นมาก ถ้า บุคคลใด สะดุดล้มลง นะครับคนอื่นๆในกลุ่มนั้นก็จะต้องช่วยกันพยุงให้เขาขึ้นมา ให้เขาเดินไปด้วยกัน เดินไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าบุคคลใดที่ได้ทำบาป เขาก็สามารถที่จะกลับคืนดีกับพระเจ้าได้ผ่านทางศาสนาจักร และนี่แหละครับสิ่งที่นักบุญเปาโลพูดให้กำลังใจกับพวกเรา บางคนคิดว่าเรานั้นโอ้ก็ไม่มีคุณค่าอะไรในชีวิตเราเป็นแค่ตัวเล็กๆในศาสนาจักร เราจะทำอะไรได้ แต่วันนี้เปาโลบอกว่าแม้ว่าเราเป็นบุคคลเล็กๆเราเป็นคนบาปเราอาจจะทำตัวเป็นที่สะดุดเราอาจจะมีข้อบกพร่องมาก แต่เปาโลได้เน้นอยู่เรื่องหนึ่งว่า คนที่มีกำลังแรงคนเราต้องช่วยกันคนที่อ่อนแอ ฉะนั้นการเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นเราไม่ใช่ว่าเห็นคนหนึ่งที่ล้มลงไปเราซ้ำเติมเข้าไปเลย นี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องถ้าเรามีชีวิตอยู่ในเป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์อยู่ในพระศาสนาจักร วันนี้เปาโลพูดหนักแน่นนะครับ ว่าถ้าคนหนึ่งล้มลงไปนั้น คนอื่นๆนั้นการก้าวเดินไปด้วยกันนั้นเขาต้องรีบพยุงโอบอุ้มคนนั้นขึ้นมา นี่แหละเป็นบทบาทของเราในฐานะที่เป็นคริสตชนนะครับว่าเราจะไม่ซ้ำเติมใครซึ่งกันและกัน เราจะไม่ประณามใครเราจะไม่ไปตัดสินผู้ใด เราจะต้องช่วยกันที่จะโอบอุ้มแล้วก้าวเดินไปด้วยกันแต่ในสภาพจริงในชีวิตปัจจุบันนั้นมันต่างออกไปเยอะนะครับ ชีวิตปัจจุบันนั้นเมื่อเรา เห็นเพื่อนพี่น้องของเรานั้น อาจจะ มีข้อบกพร่องมีความอ่อนแอเรามักจะซ้ำเติมเรามักจะดูถูกเยาะเย้ยเหยียดหยันหรือเราก็ปล่อยทิ้งเขาไปเลย ซึ่งเปาโลได้ประณามนะครับว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เพราะว่าชีวิตเราแต่ละคนนั้น แม้ว่าเราจะเป็นคนบาปเท่าไหร่ก็ตาม แต่เราได้รับพระสถานแต่ละบุคคลเราได้รับพระพรอย่างล้นเหลือ อย่างมากมายทีเดียวอันนี้เป็นข้อเตือนใจที่ มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าคำว่าพระสถานหรือว่าเกรซหรือว่าพระพรอันยิ่งใหญ่นั้น มีความสำคัญสำหรับเราเพราะว่าโดยลำพังชีวิตมนุษย์เราแต่ละคนนั้น เราก็มีข้อบกพร่องด้วยกันทั้งนั้น เราล้วนแต่เป็นคนบาปด้วยกันทั้งนั้น แต่เพราะว่าพระคุณและพระสถานของพระเจ้านั้นจะทำให้เราเติบโตขึ้นและทำให้เรามีเรี่ยวแรงที่จะก้าวเดินต่อไปในชีวิตได้ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราต้องไตร่ตรองกัน วันนี้ในพระวรสารก็เช่นกันนะครับ นักบุญ ลูกา ได้พูดถึงสิ่ง ที่สำคัญมากก็คือพระเจ้าได้ให้โอกาสเรามากแต่ละบุคคลนี้เราได้รับโอกาสอย่างล้นเหลือจากพระเจ้า และจึงมีการยกเรื่องราวต่างๆมาซึ่งจะต้องอธิบายนะครับจริงๆพ่ออยากจะอธิบายเรื่องราวในวันนี้มากทีเดียวในพระวรสารนะครับ ก็เนื่องจากว่า พระเยซูคริสต์ได้ สอนประชาชนว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองเหตุการณ์ทีเดียว เหตุการณ์ที่มีเรียกว่าผู้เคราะห์ร้ายก็แล้วกันนะครับ ชาวกาลิลีที่ถูก ปีลาโตผู้ว่าการแห่ง ที่ชาวสำหรับเยรูซาเล็มสมัยนั้น เป็นผู้ว่าการจากโรมันนะครับที่มาปกครองปาเลสไตน์หรืออิสราเอลสมัยนั้นนะครับ เขาสั่งประหารชีวิต ชาวกาลิลี แล้วมีคนที่ต้องนองเลือดกันเยอะแยะอันนี้เหตุการณ์ที่หนึ่ง แล้วก็เหตุการณ์ที่สองที่มีหอคอยเรียกว่าหอคอยชื่อซิโลอัมล้มทับคนตายอีก18คน ฉะนั้นคนอื่นๆเขาคิดว่าอุ้ยไอ้พวกนี้มันทำบาปมันเป็นคนบาป ฉะนั้นจึงถูก ชาวกาลิลีถูกปีลาโตสั่งประหารชีวิตในสมัยนั้น พระเยซูคริสต์มองอีกมุมหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าพวกนั้นเป็นคนที่ทำบาป แต่ทว่าเราเองนั่นแหละน่าจะขอบคุณพระเจ้าที่เรามีโอกาสในชีวิตอีกมากมายที่เราได้เห็นตัวอย่าง แม้วันนี้นะครับ มีหลายคนได้เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากต่างๆทั้งภัยสงคราม ทั้ง ภัยธรรมชาติ แล้วมีเพื่อนมนุษย์ของเราล้มตายกันไปเยอะแยะ เราจะไปดูถูกดูแคลนคนเหล่านั้นบอกว่าอุ้ยพวกนี้เป็นคนบาปนั้นเป็นความผิดมหันต์เลยนะครับพระเยซูคริสต์ไม่ตัดสินแบบนั้น ที่เราอาจจะทะนงตัวเราเองเราไม่ได้โดนแบบนั้นเพราะเราเป็นคนดีอันนี้ก็ผิดพลาดอย่างถนัด เราก็ไม่ได้ ต่างอะไรกับบุคคลพวกนั้นแต่พระเจ้านั้นให้โอกาสเรา อยากจะเล่าที่มาที่ไปนะครับ ว่าทำไมคนเขาถึงคิดแบบนั้นก็เพราะว่าสมัยนั้นปีลาโตนั้นเห็นว่าที่ไปปกครองในแคว้นยูเดียระหว่างปีค.ศ. 26 ถึง 36 ปกครองอยู่ 10 ปี บังเอิญที่เยรูซาเล็มนั้นเกิดขาดน้ำอย่างหนัก ปีลาโตเขาก็พยายามทำสิ่งดีนะ ปีลาโตเขาเลยตัดสินใจสร้างระบบส่งน้ำ แต่ทว่าการสร้างระบบส่งน้ำนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่ทว่าเขาเกิดไปใช้เงินคลังของวิหารของพระเจ้านี่สิ เขาเอาเงินทองของ วิหารมาสร้าง เมื่อมาสร้างเสร็จ จะสร้างอยู่ชาวยิวเขารับไม่ได้เขาไม่พอใจที่นำเงิน จากวิหาร เป็นเงินที่ทำบุญแด่พระเจ้านั้นมาใช้จ่าย อย่างนี้คนที่หัวรุนแรงทั้งหลายเขาก็รวมตัวกันจับอาวุธที่ต่อต้าน นั้นปีลาโตเขาก็เลยสั่งให้ทหารปลอมตัวเหมือนกับเอาเสื้อคลุมทับชุดทหารอีกที แล้วก็ ไปขจัดแต่จริงๆโดยความเดิมนั้นอยากจะให้แค่ใช้ตะบองไปทุบตีไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงแต่ถ้าว่ามีทหารบางคนไป ปะปนอยู่ในฝูงชนเขาพกดาบไปด้วยก็เลยฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ไปซะ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วเรื่องที่สองนั้นเราจะเห็นว่าที่หอคอยทัพนั้น ก็เป็นเรื่องเดียวกันที่เกี่ยวกับสร้าง เรียกว่าแหล่งส่งน้ำแล้วก็สร้างหอคอยเพื่อที่จะ เป็นที่ถ่ายน้ำอะไรต่างๆ บังเอิญคนที่สร้างนั้นเขารับเงิน เขาได้รับเงินมาจากนี่แหละเป็นเงินจากวิหารนี่แหละ เป็นเงินจากวิหารนั้นก็เลยคนก็เลยคิดว่านี่เป็นขโมยหรือเปล่า เลยติดหนี้พระเจ้าเพราะว่าใช้เงิน ของวัดของวา อันนี้แหละครับก็เลยถูกลงโทษ ทีนี้ พระเยซูคริสต์ก็อยากสอนให้เขาเข้าใจว่า นี่ไม่ใช่เพราะว่า เขาได้ทำผิดบาปใช้เงินทองของวิหารหรอก เพราะว่าเราทุกคนก็เป็นคนบาปเหมือนเหมือนกัน นะครับแต่พระเจ้าให้โอกาสเราเท่านั้นฉะนั้น ผู้ ผู้ที่ตัดสินคนอื่นนั้นเนี่ย ชาวยิวโดยเฉพาะชาวยิวเขาจะพูดถึงว่า คนจนนั่นน่ะจะทำบาปมากกว่าคนรวย เพราะว่าความคิดของชาวยิวนั้นก็คือคนที่เกิดมาจนคนที่เกิดมาเป็นทุกข์คนที่เกิดมามีโรคประจำตัวคนที่เกิดมาพวกนี้พระเจ้าลงโทษ พระเยซูคริสต์จึงอยากจะเปลี่ยนทัศนคติใหม่ ว่าคนรวยคนจนนั้นก็เป็นคนบาปเหมือนกัน เพราะว่าพระเจ้าให้โอกาสที่จะกลับใจ เราดูสิครับในพระวรสารวันนี้พระเยซูคริสต์ไม่ได้พูดประณามถึงคนจนคนรวยไม่ได้ประณามเพียงแต่พระองค์บอกว่ากลับใจ ทุกคนต้องกลับใจ ฉะนั้นให้ทุกคนนั้นกลับใจอันนี้พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ว่าไม่ว่าจะคนรวยคนจนต้องกลับใจถึงจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ และวันนี้แหละพระองค์จึงได้ยกตัวอย่างเรื่องที่3ก็คือเรื่องของพระพรที่เราได้รับ แต่ละบุคคลนั้นได้รับพระพรจากพระเจ้าก็ดุจดังที่ต้นมะเดื่อ ที่พระองค์ได้บอกเอาไว้ นะครับฉะนั้นต้นมะเดื่อเนี่ย ปกติแล้วในประเทศ อิสราเอลนะครับมะเดื่อนี่มันจะปลูกในดินยังไงก็ได้จะปลูกในดินที่ปนหินดินไม่ลึก ดินปนทรายดินอะไรคือมะเดื่อเนี่ยจะออกดอกออกผลนี่ง่ายมาก ฉะนั้นแต่ทำไมมะเดื่อต้นนี้ทั้งที่นำไปปลูกในสวนองุ่นต้องถือว่าเป็นดินดี แต่ทำไมเกิดไม่ออกดอกออกผล นี่เป็นโอกาสที่ทำให้เราต้องคิดนะครับ ว่าในชีวิตเรานั้นบางทีเราได้รับพระพรจากพระเจ้ามามากมาย แต่ เราจะไม่บังเกิดผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นฉะนั้น อยากจะชวนให้เราไตร่ตรองสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเรารับมาอย่างเดียวการรับกับการให้มันต้องสมดุลกันในชีวิตนะครับ ไม่มีสิ่งใดที่รับมาเพียงอย่างเดียวแล้วจะอยู่รอดได้ตลอดไปอย่างเช่นต้นมะเดื่อต้นนี้ ได้รับพระพรมากเพราะว่าปกติมะเดื่อมันจะไปปลูกที่ใดๆมันก็ขึ้นมันก็ให้ดอกออกผลแม้ปลูกในดินที่เป็นหินแต่มะเดื่อต้นนี้ได้รับน้ำเลี้ยงอย่างดีได้รับอาหารอย่างดีในดินในสวนองุ่น แต่ก็ไม่อยู่ไม่สามารถอยู่เป็นหลักประกันจะอยู่รอดได้เพราะว่าไม่ยอมให้ผลผลิต ฉะนั้น การให้กับการรับเนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีความสมดุลกันพอสมควร เราเกิดมานั้นเราได้รับสิ่งต่างๆมากมายนะครับประการแรกก็คือในฐานะเป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์เราเป็นลูกพระเจ้าได้รับพระสถานได้รับพระพร เราได้รับการศึกษาได้รับการพยาบาลเราได้รับเทคโนโลยีเราได้รับอะไรเรามีความสะดวกสบายเรามีเสรีภาพ เราเป็นผู้ที่คนหนึ่งเป็นลูกของพระเจ้าอันนี้ถือว่าเป็นการเราได้รับมา แต่ถ้าเราไม่ให้สิ่งที่เราได้รับมานั้น บังเกิดผลต่อคนอื่นๆ ชีวิตเราก็จะอยู่ในอันตราย ฉะนั้นรับมันจะมากกว่าให้กันนั้นหรือ เราต้องเป็นคนที่รู้จักมอบชีวิตของเราให้กับผู้อื่นด้วย ดุจดังที่ถ้าเราไม่ได้มอบชีวิตให้กับคนอื่น ชีวิตเราก็อยู่ในอันตรายเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าชีวิตไม่สมดุล วันนี้จริงๆมีข้อคิดมากมายเลยนะครับพออ่านพระวาจาพระเจ้าได้ยินพระวาจาพระเจ้าในวันนี้ พ่ออยากจะอธิบายให้ฟัง อยากจะนำความรู้มาให้ฟัง แต่ว่าทว่าเวลาของเราก็น้อยนิดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้พ่อถวายบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้ ขอพร คำสดุดีวิงวอนของนักบุญพระสันตะปาจอห์นพอลที่2สำหรับคริสตชนไทยทุกคนนะครับ ที่พระองค์ได้มาเยือน และก็สำหรับผู้ที่กำลังทุกข์ร้อนในชีวิต ผู้ที่ต้องการคำภาวนา ผู้ที่ขอคำภาวนามาทุกคนนั้นพ่อไม่ลืมใครเลยนะครับ โดยเฉพาะ ผู้ที่มีพระคุณในชีวิตนะครับ พ่อถวายบูชาขอบคุณในวันนี้สำหรับทุกคน แต่วันนี้อยากจะภาวนาเป็นพิเศษสำหรับดวงวิญญาณของเกอร์ทรูดมาลินีศรีพิจารณ์นะครับ และคำภาวนาแด่คุณลี และอลิสเฟย์ที่ได้จากโลกนี้ไปเกิดใหม่ในพระเจ้านะครับ ก็ขอพระเจ้าได้รับดวงวิญญาณบุคคลที่เป็นญาติพี่น้องของเรา ที่เป็นผู้ล่วงลับ ผู้ที่เป็นที่รักของเรานะครับ ได้ไปอยู่กับพระเจ้า พ่อภาวนาสำหรับวันคล้ายวันเกิด ของ ป้าเอลิซาเบธสุภานะครับ ซึ่งเกิดวันที่ 22 ตุลาคม และสำหรับผู้ที่เกิดเดือนตุลาคมโดยเฉพาะเกิดในวันที่ 22 นี้นะครับ ก็ภาวนาสำหรับทุกคน แล้วก็ ยังภาวนาสำหรับ เจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงผู้ที่เจ็บป่วย ผู้ที่อยู่โรงพยาบาลหรือว่าผู้ที่กำลังต่อสู้กับความยากลำบากในชีวิตด้านสุขภาพหรือด้านร่างกาย ผู้ที่สูงวัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ที่พ่ออยากจะคิดถึง บางทีอยู่เงียบเหงาอยู่ที่บ้านก็ขอพระเจ้าได้ประทานพระพรให้อย่างมากมายนะครับ และวันนี้ก็ตามเจตนารมณ์อื่นๆที่พี่น้องต้องการทุกคนขอพระเจ้าประทานพรนะครับ วันนี้ขอนักบุญจอห์นปอลที่2อวยพรเราทุกคน อาเมน